ที่ทางฝั่งเขมรน่ะเขาไม่ค่อยจะเชื่อนะว่าบางจุดเรายึดได้ก็บอกว่าเรา AI บ้างล่ะบ้างก็บอกว่าเดี๋ยวทำของใส่เลยไม่เคยได้ยินเหรอของเขมรเคยได้ยินค่ะหมอปลาพูดบ่อยนะในรายการร่วมด้วยช่วยสู้เนี่ยบอกว่าของที่เอามาทำใส่แบบเนี้ยมันเป็นของต่ำเพราะฉะนั้นของต่ำไม่มีคนสูงเขาทำกันหรอกค่ะคนที่ทำเป็นแบบไหนต้องลองคิดกันเอาเองภาพเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นต่อจากนี้ไปเป็นการทำพิธีไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาอยากจะเรียกชัยชนะด้วยการฆ่าชีวิตผู้อื่นฆ่าชีวิตอื่นๆมาสังเวยแล้วมันจะชนะเหรอคะ ยังอยากไปนะคะโดยเฉพาะอากาศเย็นๆแบบนี้งานกาชาดปีนี้เห็นแต่รีวิวเขาบอกว่าสนุกมากๆเลยค่ะเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะมาร่วมกันที่งานกาชาดเพราะว่านี่เป็นอีกหนึ่งงานใหญ่ที่จะส่งท้ายปีที่หลายคนรอคอยประจำปี 2568 นี้โอ้โห แค่เห็นภาพภายในงานพี่ต้นซื้อสัก2เล่มไหม
ลุ้นนะ
ฝากน้องไปสัก 2 เล่มไหมน่าสนใจมากคุณผู้ชมค่ะทางไทยเบฟขอเชิญชวนทุกท่านนะคะมาร่วมกันทำบุญง่ายๆได้บุญด้วยพร้อมกับลุ้นโชคสลากบำรุงสภากาชาดไทยค่ะโดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนสลากราคาเพียงใบละ50
ดีดี
บาทเท่านั้นรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายนะคะจะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อสมทบทุนสภากาชาดไทยแล้วก็นำไปใช้ในกิจกรรมสาธารณกุศลด้านต่างๆดังต่อไปนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอณขณะนี้ได้เลยนะคะหรือว่าถ้าใครที่ไปเดินเล่นแวะเลยค่ะแนะนำเลยนะคะอยากให้คุณผู้ชมได้ไปเจอการบูธไทยเบฟนะคะหมายเลข 6.18 งวดหน้าได้ไหมเนี่ย ต่อได้ไหมเลขนี้ 6.18 อย่าลืมแวะไปที่บูธของไทยเบฟนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 21 ธันวาคม 2568 เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เท่าไหร่
ใช่
17 ยาวๆเลยค่ะถึงวันที่ 21 ธันวาคมเลยนะคะลุ้นรับของรางวัลมากมายกว่า 130 รางวัลรวมมูลค่ากว่า 1.5 ล้านบาทค่ะมีทั้งรถยนต์ Toyota Yaris มีรถจักรยานยนต์ทองคำแท่งทองคำรูปพรรณรวมไปถึง iPhone 17 Pro Max ด้วยมี iPad Air 11 นิ้วเครื่องใช้ไฟฟ้าบัตรกำนัลอีกมากมายเชิญทุกท่านที่มีจิตศรัทธานะคะร่วมกันอุดหนุนสลากบำรุงสภากาชาดไทยของบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนกำหนดออกรางวัลภายในงานกาชาดประจำปี 2568 ในวันที่ 21 ธันวาคม 2568 ณ สวนลุมพินีกรุงเทพมหานครค่ะ
ครับ
ครับ เดินทางสะดวกนะ
เนาะ
แวะไปเดินกันได้เลยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับมาดูหน่อยมาช่วยกันตอกย้ำเพราะว่าเขมรเนี่ยไม่เชื่อหาว่าคลิปที่ทหารไทยยึดปราสาทตาควายมาได้เป็น AI วันนี้จะพาไปดูนาทีของไทย
อ่า
ดู
วยมานะมุ่งมั่น จึงกำเนิดหงส์ไทย ใน สยาม เกิดบนพื้นดินที่งดงามเมื่อทุกสายตานั้นมองมาไม่มีใครเปรียบเทียบเท่าสยามเราจะมาโห่ร้องให้กึกก้องด้วยความภูมิใจ เราจะดำรงไว้ด้วยแรงกายและด้วยวิญญาณและตำนานใจยังสืบสานไม่มีวันหายด้วยใจแห่งความเป็นไทย
ธรรมชาติพัฒนาเพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภค
หงส์ไทยจะโบกบินบนฟ้าไกล ส่งกลิ่นหอมที่กลั่นมาจากหัวใจ กลิ่นของความเป็นไทย ให้ทั้งโลกได้รู้นี่คือ หงส์ไทย
ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้คิดถึงสมุนไพรไทยคิดถึงหงส์ไทย
ยืนหนึ่งในใจเตเรื่องเมนูปลา ปุ้มปุ้ยพร้อมเสิร์ฟเปลี่ยนเมนูปลาให้เป็นเรื่องง่ายหลากหลายความอร่อยทานได้ทุกมื้อ นึกถึงเมนูปลาต้องปุ้มปุ้ย เสิร์ฟสำเร็จเด็ดทุกเมนู
ปกติก็จะเปลี่ยนยาสีฟันไปเรื่อย แต่พอได้ใช้เทพไทยไม่เปลี่ยนแล้วค่ะ คือไม่คิดว่าจะมียาสีฟันอะไรที่ช่วยให้ปากสะอาดได้ขนาดนี้ ชอบมากค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทยเท่านั้นค่ะ
ใหม่รสอ่อนโยน Fresh Fruit Fresh Mint
โลตัส กรอบ อร่อย ทุกที่ ทุกซองโลตัส
New Yaris Cross Nightshade Shade to Shine
Move ไปกับความมั่นใจ ให้ความโดดเด่น
ขับเคลื่อนเรา
ความอร่อยใหม่มาแล้วซึเคเมนอร่อยเข้มเต็มรสชาติกับเส้นเหนียวนุ่มและซุปกระดูกหมูผสมซุปปลาแห้งรสชาติเผ็ดกำลังดี บีบจุ้ม ก็อร่อยสุดๆที่
ผมยังเป็นพี่มอสอยู่ในวงการ
แพนก็ยังเป็นน้องแพนอยู่ค่ะ
เพราะเราปิดผมขาว
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลค่ะ ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มสาวขึ้น
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
อมรินทร์ทีวีแจกใหญ่ส่งท้ายปีดูทั้งวันแจกทุกวัน ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 ธันวาคมนี้ ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34
เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟันด้วยส่วนผสมของสมุนไพรและโพแทสเซียมไนเตรตจากการทดสอบพบว่ารู้สึกช่วยลดการเสียวฟันได้ดี สุขภาพช่องปากก็ดีดีหลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริงๆค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทย
โลตัส กรอบ อร่อย ทุกที่ ทุกซองโลตัส
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ 450 ml
บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต บำรุงประสาท เฮโมวิต ยาบำรุงร่างกาย เม็ดสีแดง อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ซูชิโร่ เราส่งมอบซูชิแท้ๆ สด อร่อย เพื่อทุกคน ซูชิโร่ซูชิสายพานยอดขายอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น
สนับสนุนโดย ยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว โอริโอ กาแลน3 in 1 มาไม้ไหนก็เอาอยู่จากอุไรเพนใหม่เลือกครีมเปลี่ยนสีผม D-Cash Master Mask เนื้อครีมเกลี่ยง่ายได้สีตรงใจ New Yaris a t i v Hybrid จังหวะที่ใช่ในแบบเรา
8:21 นาทีเชิญที่หน้าจอทีวีฮะ ข้างหลังนี้คือภารกิจในการที่จะยึดเนิน 350 พยายามจะทำให้ได้นะฮะหลายต่อหลายพิกัดเนี่ยเราก็ทำให้ได้อย่างปราสาทตาควายเราทำได้แล้วปักธงชาติแต่ฝั่งนั้นบอก AI วันนี้เราก็เลยใส่ใจเอาสิ่งที่เขาพยายามจะบอก AI มาให้ดูกับตาครับ